ครับสวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับบรรยากาศวันเย็นๆที่ค่ายโคผมเองนะครับ ตอนนี้พามันกลับมาจากเตียวตองนะครับ ควานกำลังจะลากข้าวอาบน้ำนะครับ นี่ครับมันไม่ค่อยเดินนะครับมันมุกนักกับตัวนี้ ไปไปลูกไป อาบน้ำ ไป นี่ครับควานลากตัวโกงเลยนะครับ ใครที่ว่าติดตามผมได้มีโอกาสมา เที่ยวตรงส่งนะครับติดก็ตักเฟซผมมาได้นะครับ มานั่งจวดกันสักวันนะครับผม นูยามงามครับ ควานผมไปตัดมาครับ สำหรับ ใครที่มีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับวัวชนนะครับ ก็ส่งอยากให้ผมรีวิวให้ก็ส่งกันเข้ามาได้นะครับผมติดต่อผมได้ที่ Facebook โกเมดุงส่งนะครับ ใครเป็น FC เจ้าหลังซาก็กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม รอบหน้าทำการวางวันที่ 29 พฤษภาคมนะครับ เดี๋ยวผลเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ท่านได้ชมกันนะครับ ฝากติดตามเหมือนกันนะครับบอลเปิดได้เห็นแน่นอนครับผม ขายเล็กๆผมฝากขายนี่ไว้ในดวงใจด้วยนะครับขายโคซ่อเกียรติพยัคฆ์นำชัยนะครับ ผมเพิ่งหัดทำขาย เป็นรุ่นเล็กนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมกันนะครับสวัสดีครับ